ເອົາ ລົມໄປໂລດ.
ລູກຊີ້ນບໍ່ກິນແລ້ວ.
ປະມານ 20 ນາທີ.
ເຮເຮ ເຮເຄເລເຄເລ ເຄໂລໂຄໂລໂຄໂລ. ມັນຮູ້ຈັກຫົວໄດ້ດຽວນີ້ ມັນຫົວ
ຫົວເປັນແລ້ວ
ຫົວ ຮູ້ຄວາມເນາະ ຮູ້ຄວາມເນາະດຽວນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ເປັນສາວແລ້ວແຫຼະ.
ນ້ຳຕານ
ອ້າຍຢາ ອ້າຍຢາ. ເອື້ອຍແພດເຈົ້າກິນຫຍັງຫັ້ນ? ເອື້ອຍແພດ ຂ້ອຍກິນນຳໄດ້ບໍ່? ເອື້ອຍແພດເອີຍ ຂ້ອຍກິນນຳໄດ້ນະ. ມັນຢາກ ມັນຢາກນະ. ມັນເບິ່ງ ຢູ່ເດ້ ຢາກກິນລະ ຂ້ອຍຢາກກິນຢູ່ນະ ຂ້ອຍຢາກໝ່ຳໆນີ້ນະ ຂ້ອຍນະ. ໄອ້ຢາ ເດ ໂອ້ປະຕູ ນ້ຳລາຍໄຫຼແລ້ວ ຢາກແຮງ ຢາກແຮງ ນ້ຳລາຍໄຫຼແລ້ວຕອນນີ້. ອີຫຼ້າໄປນອນອູ່ເດີ.
ຮະ? ໄມ່ 10 ນາທີ.
ຂ້ອຍຊິໄປນອນອູ່ລະ ໄປແຕ່ກິນໄອ້ອະ ແຕ່ກິນເຂົ້າປຽກໄດ໋.
ເນາະ.
ໂອ້ຍ ນີ້ອາຈານກິນເຂົ້າປຽກ ເປີກເລີຍ. ນີ້ນະ ໂຄກກິນທີ່ໂຄກ ອ່ະ ອ່ະ ມາ ມາ ອ່ະ ມາ ມາ ອ່ະ ມາ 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 ຢາກຕິ ໂອ້ຍ ໃຫຍ່ຈຶ່ງກິນເດີ ໃຫຍ່ ຮືໄດ້ ຢ່າຮ້າຍເດ້ ບໍ່ໃຫ້ກິນ ຮືວ່າ ໃຫຍ່ຈຶ່ງກິນເດີ ເດີ ອີຫຼ້າຍັງນ້ອຍຢູ່ ອີຫຼ້າກິນບໍ່ໄດ້ ໃຫຍ່ກ່ອນຈຶ່ງກິນເດີ ຫຼ້າໃຫຍ່ກ່ອນຈຶ່ງກິນເດີ ກິນໝ່ຳໆເດີ ໂອເຄບໍ່? โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะคุณครับ โอเคไหมครับ ເອຫຍັງ ໄດ້ຈະໄປນອນອູ່ ຈ້ະ ນອນອູ່ຈ້ະ. ໂອ້ຍ ໃຈບໍ່ອາບນ້ຳເລີຍ ຂ້ອຍຈາບເລີຍ.
ຈາບ
ອ່ະ ອີຫຼ້າອາບລະ ອີຫຼ້າ
ເຕັມເລີຍ.
ໂອ້ຍ ອາເຕ ອາເຕ ລະເອ ໄອ້ ເນ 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 ລະແມ່ແມ່ວະ ເອົາໂດ ລະແມ່ແມ່ວະ ແມ່ແມ່ເນາະ ເນາະ ແມ່ແມ່ເນາະ ເອົາໂດ ໂດ ແມ່ວະ
ເປັນຍັງໄງ ຫົວເຕັມ ຍົກຂຶ້ນໄດ້ໃນຫົວເສີຍ
ເດ້ ຫົວໄໝ ອັນນັ້ນ
ສອງຮອບ
ຮູ້ຄວາມແລ້ວດຽວນີ້ນະເນາະ ເວົ້າເປັນແລ້ວເນາະ ເນາະ ໄດ້ກິນເຂົ້ານຳໝູ່ແລ້ວເນາະ ດຽວນີ້ເນາະ ນີ້ ໜ້າຈະກິນເຂົ້າລະ ຜອມລົງຕິນີ້ນະ ເດ້ ອີຫຼ້າຜອມລົງບໍ່? ຮະ ຫຼ້າຜອມລົງ ອູ້ ໃຫຍ່ເປັນສາວ ໃຫຍ່ເປັນສາວແລ້ວຜອມລົງ ຮະ ຮະ ฮายยายเป็นสาวแล้วผอมลงเลย งามๆเลยแต่ เออยายเป็นสาวเนาะเออ ยายเป็นสาวผอมลง แขนน้อยๆลงแล้วได้แขนนี่นะขาก็น้อยลงละ อืม ลดความอ้วนบอก อีลาลดความอ้วนเอ๊ะอ้วนหลายเนาะ เนาะไอ้กินหลายเลย กินหลายแล้วเนี่ยนะ คนน้อยๆมันกินหลายเด้กินนมน่ะ กินนมใหญ่ๆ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 ดมด้วย ดมด้วย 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 ไอ้ แนมถ้วยก็เปียกคนไหน
เอาไปใจอู้เนาะ
ไปไปอู้อู้นอนนอน อู้ก็ได้ ไปนอนก็ได้
คันบ่หายก็ป้าไปนะ หายจะเอานมกิน
กินข้าวค่ะกินตอน6 โมงเลยนะ
อืม
อิ่มแห้งแล้วตอนนี้กินน้ำเข้าไปอิ่มกิน จ้า บ๊ายบาย ไปทางส่งยอดเจ้านายไม่หนีเลย
โทรศัพท์อีกจ้ะ
โทรศัพท์เบอร์มา
ที่แรกกันเนี่ย ส่งเด็กก็ได้ดอกเราบอกนี้ไปแต่ดอก
แล้วเราไปตูดมันนี้ได้เงินสด4,000
โอ้4,000กับที่ย่างหัน ตัวนี้ไปใช้ดอกอยู่นี้แหละเขาบอก เอาเป๊ปซี่บอกแพ็ซี่
แท็กซี่เอาน้องลงมานี่ไปทำงาน
ฮะเอาดอก ว่าหยุดมือเดียวไปพร้อมเนี่ย มันก็เมื่อได้เอานอกก็ได้เบิดมือเบิดเว้นก็ได้
<laughs> เมื่อยจิแพท
เมื่อยเลย
<laughs> ฉันจำนี่ยังบุเมื่อยแล้วจากน้อยคุณ
เจ้าคือว่าบ่เมื่อยที่เอาเด็กหน่อยลองเอาเบิ่งโลดเบิดมือ
มีแป๊บนึง
จะเอามือเดียวเจ้ายังจบ ขนาดเอามือเดียวเนี่ย
มันคือ
เออ เอามาดิ เอา เอา น้ำตาลกับเบิดแป้งนัวกับเบิดตำหอน
ซ้ำนี่ยังบ่เท่าใดอย่างน้อยยังเต็ก
มันไปเป็นแค่นี้แหละ มันคานเป็นจังหน่อย
มันคานเป็นมันหูอยากไปอยากอยู่เต็กมันบ่อยู่มองเก้าเลย
เออ ไปแล้ว
เอาจริงๆตอนนี้ก็อีนางเมื่อย อยู่นำอ่ะ
พาไปอันนั้นไปเป็นเด้ยางเบิดมือเบิดเวนเนาะ
ก็จนพลอยมาอยู่มาเขา
คอยว่าอัน
เพราะว่าอย่างอันย้านเขาตีเดียว
อืม
แม่
แบบมันย่างเป็น
สองไอ้น้องนะ
เพอน้อยนึงกะเพอน้อยนึงกะยูเดียวแล้วแหละ
สองคนไง
ตีลังกาเลยหลังเทื่อน้องเจ็บหลังเทื่ออายเจ็บนะ
ไอ้คนเดียวกับชิบมันเคยตีเลยนะ
อีนางเก่งเลย มันให้เฮ็ดให้อายมันไปยุ่มเลยนะ เฮ็ดอายบ่ตีเลย
เออ
มื้อนั้นมันตีอัน บักโดน่า บักโดน่าญาติเครื่องเล่นแบบอันทุ่งทิ้ง
พ่อแม่เขาแหละสิสั่ง
อีโดน่าบักโดน่าจนยาน
เออ
บุญนาลูกอรุณน่ะไทย
อืม
กับอันลูกไอ้บุญมานี่อีนางยุ่มเลย ลูกไอ้บุญมานี่ฮะน่ะ ย่านอีน้อยๆนะกับย่านอีนาง อีนางเก่งนะอีนางนะ เอาของอ้างมาแม่ หลังเธอ
หนุ่มเลย
เพลงเดี่ยวอยู่หักพิษเดี่ยว ซ้ำเดี่ยวเนาะ
อืม
งานง่ายเลย
ขาอีนางง่ายกว่า
เดียวกัน
อีนางเป็นกับเพลงไงมาเป็นกับแพงกับเพลง
เป็น
ขาว
ใหญ่ก็อาย ซ้ำกันบ่ได้ขนาด
บอกว่ามันจ้อย
แต่
เบิ่งอันเนี่ย
อายจอย
ไอ้มันน้อยจ้อยบาง
กัดอุ้มกันระยัน <laughs> มันกูมือที่มือ
เบิ่งให้หูผู้อ้วนเนาะบัดแล้วแบบตัวจริงบ่คือจอยว่ะ
ตัวนี้น้อยบางๆ
เออ
คือพ่อมัน
บัง
ตัวน้อยๆน่ะ
ตอนพ่อมันยังน้อยบางๆไอ้น้อยมันมีน้ำมีนวลกว่านั้น
เออ
ตาเดี๋ยวนี้เป็นตาสั้นเดี่ยว เมื่อกี้เป็นตาสองชั้น หาคู่เบิด ว่าเป็นเบิด
อืม
หูความ ระวังแต่อย่างเดียวระวังเขาตีเดี๋ยวเราห้ามบ่เห็น
มันก็คืออยู่แล้ว
ตีเดียว
มัน ซ้ำกันเด้มัน
ยูเดียวอ่ะ อย่างเชื่อเอานั้นเอานี่โคหัวน้องอย่างเชื่อน้องผัดหย่างใช่ ถ้ามันหย่างคือแหละ บัวแพ้มันจริงๆเนาะ
เบิ่งตัวหน่อยเลย
ยูเดียวจนหัวดวดแต่ละมือ
พ่อกับแม่
ซ้ำเดียว
พ่อกับแม่ก็กินเหล้าเอิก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 
ไม่ใช่ย่าละกินเหล้ากินเบียร์แล้วก็กินอีก
โอ้ยติดปานนี้ติดแล้วค่อยว่า กินซุมื้อมันติดได้
มีทินเด้
ติดอย่างมีหมู่
ฮะ
มีหมู่พากินนะ
เอ้า เดี๋ยวมันก็ติดคือไปไล่คนเลย
ไปติดน้ำมูเลย
ออกเหล่าบ่ได้
มูส่วนก็ยากไป
ออกเหล่าแล้วมือสั่นเจ้าเข้าใจไหม
บ่ยินบ่ติดเหล้าดอกเบียร์
ติดสังคมเขากันนะ
คือเขา โอ้ยแม่นอยู
ถามว่าติดกับบ่ได้ติดค่ะแต่ว่าเข้าสังคมหลายโพด
่
แล้วเข้าโทรมาต้องไป
ไล่คนนั้น
แล้วก็
ท่านเว้าเรื่องติดล่ะ
อย่าไปเล่นมักม่วนไปเล่นน้ำมูกน้ำผู้แต่ให้แบบ กินกับ
มากินไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบ
ก็เว้าเรื่องอัน
จนเฒ่ามันก็สิติด
คอลลาเจนนั่นเขากินคอลลาเจนแล้วติดคอลลาเจนหัน อีทินมันฮู้มาได้แต่สิได้บ่ฮู้ว่าเขาไอ้น้อยติดคอลลาเจน
เอา กินคอลลาเจน
กินแล้วเขาละดีดนะเขากินแล้วเขา
บอก
ดีดเขาอยากฟ้อนหั่นนะกินแล้วอยากเต้นอยากฟ้อนหั่นนะ
เกี่ยวด้วยเหรอคอลลาเจนพาพอร์ตเหรอ
บ่ได้แม่นคอลลาเจนอันนั้นได
คอลลาเจนยัง
เขาจะอย่าบ้า
เอาเหรอ
มันเป็นยาบ้า คล้ายๆยาบ้าหั่นแหละแต่ว่า
เออ แล้วคอลลาเจนยาบ้าล่ะ
กินแล้วอยากดีดอยากฟ้อนกินแล้วละม่วน
เออ
บ่ม่วนก็ม่วน
อืม
ดีดเบิดคืน
โต
ก็เลยถามว่าตัวฮู้มาแต่ไส
อืม
ตัวอยู่บ้านตัวยังฮู้แล้วกันอยู่พุ่นก็คือบ่ฮู้ว่า ไอ้ก็เขาเจ้าเขาบ่ลงเฟซอยู่เอาลงเฟซเขาบอกตัวซิโตสบอกว่าเขากินคอลลาเจนตัวคือฮู้ ไปซ้อเลย อยู่เลยอีชินก็ได้ไปค่อยซ้อแล้ว
แต่มีเดี๋ยวเราคอลลาเจนยาบ้า
ไม่เขากินเบิดบ้าน
เหรอ
ยาบ้ารุ่นใหม่
มันเป็นยาบ้าชนิดที่แบบว่ากินแล้วเราอยากดีด
เออบ่ค่อยฮู้ อืมบ่หลับบ่นอนอันนี้บ่
อยากกินอยากฟ้อนอยากยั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 กฮะ
อืมอืม
บักปัดมือก็อำลำเลยบักปัดมือ
ผู้หญิงผู้ชายกินเบิด
โพสต์นะ
เออ
ค่อยไปเล่นสงกรานต์แล้วค่อยบ่อยากไปนะ ผู้ใดบ่กินเขาก็ใส่จอกให้ได้ถ้ากินแล้วก็คันไผบ่ถือกันล้มอยู่หั่นเลยล้มตึงอยู่หั่นเลย
เออ อืม
ซอกบางคนก็ซอกเลยเข้าหมอบางคนก็หายใจบ่ออกตาย
อืม
หลายคนแล้วเข้าโอซี่ก็หลายคนแล้ว
บอก
อืม
เป็นตาย้านเนาะ
อืม
เออ บางคนเขาบ่เคยกินแล้วไปกินนะ